เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวาร์ป V3 อีกแล้วนั่นเองอยู่กับเกม Fortune ox วัวแห่งโชคลาภหรือว่าวัวแห่งโชคเลือดของค่าย pg นั่นเองทุกคน มาก็ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V3 ไว้ด้วยละกันทุกคนก็ อีกหนึ่งอย่างอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาไว้ด้วยนะทุกคนมา อยู่กับวัวเมื่อวานก็จัดไป 2,000 ค้างเฉย ค้างของเมื่อวานไว้นะทุกคนก็ จัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กลุ่มขมับอยากได้สาระช่องอื่นอยากได้ความสุดความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวา V3 นั่นเองมา ดูกัน ว่าวันนี้วัวจะแตกข้างนอกเหมือนอ่างเปาที่ค้างไว้หรือเปล่าต้องมารอดูกัน let's go จะทำดีทำอย่างเดิมเหมือนเมื่อวานหรือเปล่า เมื่อวานก็เกือบแย่นะทุกคนกว่าจะได้อ่างเปาดอกนั้นน่ะ เกือบแย่เอาเหมือนกัน เมื่อวานมัวแบบเงียบแบบเงียบจัดเลยนะทุกคนโดดไหมล่ะพ่อไม่เดินไปต่อ ยังไงสิ นึกว่าจะคูณ นึกว่าจะคูณ เงียบเหมือนเมื่อวานเลยอย่างนี้เลยเมื่อวานอะ ป๊าบป๊าบค้างซะ น่วงใส่กันซะ จ่ายประทัดไป อุ้ยตำลึงนี่คือแบบหน้าโดนจัดจัดเลยทุกคนตำลึงนี่คือแบบหน้าโดนจัดเลยอะแต่ไม่เข้าแก๊ป ปั๊บปั๊บปั๊บ เองเหงาเมื่อวานเปียบ เองเหงาเหมือนเมื่อวานเปียบ อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเมื่อวานนี่คืออย่างนี้เลยทุกคน เอาละ เหงาจัดเลยเหงาอย่างนี้เลยเมื่อวานทรงเดิมเวลาใส่แว่นเก็บทรงแต่ก็ไม่โดดอะใส่แว่นเก็บทรงแต่ไม่โดดอะ ใช่ส้มมา ส้มมารัวๆเมื่อวานนี้ก็ส้มออกรัวๆอย่างนี้แหละ ไอ้บันไดแตกดอกอย่างนี้ได้เด้อ อย่างเงียบลาย จัดไปเงินรางวัลก็โต300 บาทเหมือนเมื่อวานเป๊ะแล้วก็เพิ่มเบ็ดมาเบ็ด20เนี่ย อะ เบ็ด20เบ็ด20มา จะเหมือนเมื่อวานหรือเปล่า <laughs> มารอชม <laughs> มารอชมกันว่าจะเหมือนเมื่อวานหรือเปล่าจะเข้าแก๊ปเดิมแบบเมื่อวานหรือเปล่า ต้องรอดูรอชม จัดหีบมาก่อนที่200ส้มมาแน่นๆ ถ้ามาแน่นนี้โอเคใช้ได้อยู่แล้วส้มถ้ามา3อันนะไม่เอา โอ้ยอย่างเบาด้วยยาคูซ่า ไม่ใช่คู3ดิคู10ดูตำลึงมันล่อจะจัดเลยทุกคน มันล่อเหมือนจะมาแต่มันก็ไม่มาแต่มันแตกนอกไปหนึ่งทีแล้วเอานี้ถือว่าใช้ได้ ดูดิดูมันล่อดิ ยังไงสิเข้าแก๊ปเดิมแบบเมื่อวานหรือเปล่า ในช่วงเวลาที่ท้อแท้ มักจะมีแสงสว่างนำทางอ้าวโห แสงแว่นเก็บทรงอีกแล้ว เราจะฝืนใจเราจะไม่ไปคอมโบคู่หูนรกเราจะอยู่ที่วัว เอาจนสิ้น มาโดดเถอะเพื่อนขอร้อง อ่างเปา ไม่ว่าจะคูณ10แบบเมื่อวาน หายไป2อันอังเปาหายไป2อันนู่น เอ๊บ ยังไงสิ ยังไงสิ เงียบอยู่ โดดไปพ่อ ใส่แว่นเก็บทรงแต่ไม่เคยจะโดดอะไรมันล็อกขาเองไว้เฮ้ย เองโดนอะไรล่ามขาไว้หรือเปล่าวะเฮ้ย ไม่มาว่ะ วันนี้ไม่มาเหมือนเมื่อวานว่ะ มาหน่อยไหมเพื่อนขอร้องจากใจ <laughs> อย่างน้อยก็โดดให้ชื่นใจเลยเธอมา อย่างน้อยก็โดดให้ชื่นใจเลยเธอมา ไม่โดดจริงดิ เป็น20แล้วนะ เป็น20แล้วนะโดดหน่อยเธอ เรียบร้อย โอ้ยไม่เข้าเหมือนเมื่อวานเลยวะเฮ้ย โอ้โหวันนี้วัวไม่เอาอะไรมันล่ามอะไรมันมีอะไรล่ามขามันไว้หรือเปล่าวะทุกคน โอเควันนี้เฮียก็พาพวกเองมาวาร์ปอยู่ที่เกม Fortune ox วัวแห่งโชคเลือด ของค่าย pg หรือว่าวัวแห่งโชคลาภนั่นแหละนะเกมวัวโดด ก็วันนี้โดนไปตามระบบไม่เข้า ลุ้นเนี่ยเข้าแบบเมื่อวานวันนี้ไม่ยอมเข้าทุกคน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเฮียหมี พาวาร์ป V3 ไปด้วยนะทุกคนก็สำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนละกัน ไว้เจอกันใหม่ วัยรุ่น